เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ลองฉีดหนังหน้าครับคุณหมอ
โอ้ โห ยืดได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ทำให้
แย่แล้วตอนนี้ครับคุณหมอ
ต่อไป
วิกฤตแล้วครับตอนนี้
มันจะไม่ยืดแล้วครับ เนี่ยถ้าแอร์ดูเนี่ยผิวเรายืดออกได้อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะที่ยืดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราจะฉีดตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็หน้าแก้มนิดนึง
อืม
สุดท้ายแล้วผิวมันจะยืดออกไม่ได้เยอะละ
ครับ
มันจะตึงแบบที่เนี่ยเหมือนของผมอะผมฉีดครั้งเดียวเองนะ
อืม
เนี่ยมันยืดไม่ออกอะไรจริงๆแต่ดีตัวเนี้ยดีเลย
อืม เอาเว้ย
ลุย
ไกลหล่อแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผมแอร์นะครับวันนี้นะครับก็ได้นัดคุณหมอนะครับเข้ามาทำตัว Sculptra นะครับผมที่จะช่วยให้ผิวผมเนี่ย มันตึงขึ้นนะครับจะได้ดึงอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะดึงแล้วมันก็จะรู้สึกแบบ เนี่ย ย้วยอะไรเงี้ยคุณหมอบอกฉีดไปเนี่ยหน้ามันจะ ให้ความตึงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ลดความย้วยด้วย
มันเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้จริง เพราะฉะนั้นผิวที่ยืดลักษณะนี้ครับคือผิวที่สูญเสียคอลลาเจนไปเยอะนะครับซึ่งเกิดจากอะไรได้บ้าง 1. อายุที่เพิ่มขึ้น อันที่ 2 คือคนไข้ที่อาจจะเคยน้ำหนักเยอะๆอ้วนนะครับแล้วลดน้ำหนักแบบรวดเร็วคือผิวหนังมันหดกลับไม่ทันมันก็เลยสูญเสียคอลลาเจนไปเยอะนะครับแล้วทำให้เกิดการยืดออกของผิวได้เยอะ อันที่ 3 เจอได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในคนไข้ที่ทำผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นกระดูกโหนกแก้มหรือว่ากระดูกกรามนะครับมันจะทำให้ผิวหดกลับสั้นไม่ทันเพราะฉะนั้นจะเหลือผิวส่วนเกินที่ยืดออกได้เยอะแบบนี้มาดูกันนะครับว่า Sculptra ทำยังไงคือพอบอกฉีดๆทุกคนอาจจะกลัวแต่ว่าต้องบอกว่าที่ผมเลือก Sculptra เข้ามาอยู่ในคลินิกเนี่ยเนื่องจากว่าผมเป็นหนึ่งใน MasterTrainer ของประเทศไทยครับแล้วก็เราศึกษาตัวนี้มาเนี่ย เยอะมากแล้วนะแล้วก็ข้อมูลอย่างที่บอกมี paper support มากกว่า 20 กว่าปีแล้วครับสำหรับตัวนี้เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ โอเคมาลุย อันนี้ที่เขย่านะครับจริงๆก็เป็นคอนเทนต์ไม่ใช่นะครับคือความสำคัญของการฉีด Sculptra เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่การผสมยาเลยครับเพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าคุณหมอในประเทศไทยตอนนี้ที่ ซื้อ Sculptra จากบริษัทได้และทำการฉีดลงบนหน้าคนไข้ได้ต้องมี certify นะครับสอนตั้งแต่วิธีการผสมวิธีการเขย่าเพื่อให้ตัวยาเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันไม่ตกตะกอนนะครับแล้วระหว่างการฉีดก็ต้องฉีดให้ถูกชั้นผิวหลังจากฉีดแล้วกระบวนการนวดก็เป็นความสำคัญที่จะต้องทำเพื่อให้เกิดการกระจายตัวของยาได้อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นมันจะปลอดภัยได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและไม่เกิดผลข้างเคียงครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมคุณหมอ
สบาย เดี๋ยวนะขอเตียงลง
พี่แอร์ไม่น่ากลัว
ใช่เหรอพี่ ผมแม่ง ทุกทีเลยอะ
เอาแล้วอย่างนี้เวลาสักไม่กลัว
ไม่กลัวพี่สักไม่กลัวเลย
สักเจ็บกว่านี้เยอะจริงๆโอเค หลังจากฉีดเสร็จทันทีสิ่งที่เราเห็นก็คือน่าจะดูยกขึ้น นะครับบริเวณที่เราเติมเต็มไปเนี่ยจะเกิดการเต็มขึ้นทั้งหมดซึ่งภาพเนี้ยคือภาพที่เมื่อเราจะเกิดนะครับหลังจากที่ฉีดภาพนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราฉีดครบตามโปรโตคอลคือ3ครั้งนะครับแล้วก็ผ่านระยะเวลาไปอีกประมาณ 1-3 เดือนเพราะฉะนั้นคือ ขมับที่เคยตอบจะเต็มขึ้นนะครับข้างแก้มที่เคยตอบจะเต็มขึ้นแล้วเราก็จะเห็น lifting effect คือการยกขึ้นของหน้าแบบนี้เลยทันทีนะครับเนี่ยขึ้นไปทั้งหมดนะครับเพราะด้วยเทคนิคการฉีดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น อีก3วันหลังจากที่ฉีดเสร็จเนี่ยนะครับจะยุบลงประมาณสัก 70% เนื่องจากว่ามันคือน้ำกลั่นที่ผสมกับยาครับ แล้วเดือนหนึ่งผ่านไปปุ๊บจะเริ่มเต็มขึ้นแล้วยกกระชับขึ้นเรื่อยๆฉีดครั้งที่2ก็เต็มขึ้นอีกยกขึ้นอีกนะครับครั้งที่3ก็เต็มขึ้นอีกยกขึ้นอีกเพราะฉะนั้นต้องรอนิดนึงครับสำหรับคนฉีด Sculptra แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วครับอยู่ไปเกิน25เดือนนะครับมากกว่า2ปีเลยสำหรับ collagen type 1ที่เกิดขึ้น
หมายถึงว่าอยู่จะอยู่อย่างนี้ยาวๆเลยพอเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่